เอา
สวัสดีครับพบกับช่องช่างตั้มก
หันนั้นกล้องอันนี้ไปนะ
อืม
ให้ FC เบิ้งนะ
อ๋อสวัสดีครับมา FC มาจากโอ้มาจากไหนเนาะนี่พี่น้องเอ้ย
FC นะคะโอ้โหซื้อไก่ย่าง
อืม
ขออนุญาตเดี๋ยวเวลาตัด
มานะพี่น้อง
ไก่ย่างแปดดาวนะครับ
กล้องเด้อ
ไม่ใช่ อันนี้ไก่ย่าง ไก่
ผู้เฒ่าไทยบ้านนอกเจ้ามาจัดการเนี่ย
น่า พังโคนใช่ไหม
ไทยบ้านนอกเจ้าจัดการเด้อ พอเห็นเราเฮ็ดเมื่อวานนี่เฮ็ดหยัง
น่าจะเป็นอ่าไก่เขาสวนกวางไหมแบบเนี้ยลักษณะ
เจ้าโจ๊ะหั่นล่ะ กินของดิบๆนั่นล่ะ
อืม
โอ้ยตัวน้อยเนาะ
โอ้ยซื้อมาหลายไม้มากเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ เออ ในรูปใหญ่ๆ
นี่นะครับ FC นะครับ
เอาติดต่อมาเลยอันบ่มีมีเบอร์โทร
เมื่อตอนมาใจไม่
โทรศัพท์ที่อเมริกาน่ะมันใช้ไม่ได้
มาจากเมืองนอกนะครับ
ล่าง
มันไม่ได้ unlock
เวลาเขามาทหาร
บินตรงมากกอกเลยนะครับ
ก็เลยมาใช้ iPad
โอ้นะคะนี่คือ
<laughs> เออ
น้ำใจของ FC นะคะมาถึงที่นะคะ
ทำไมท้ายรถเด้อลูกนะ มันสิบดแบตเตอรี่แล้วดีค่ะ เอาไป ธาตุพนม
โอ้มากินข้าวเด้อครับ ลืมลืมส่วนบ่ดีครับ
เออเสร็จแล้วจ้ะ
กินข้าวเด้อครับเด้อมากินข้าวเด้อครับ
ไปนอน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนนัดกันที่กกอก
เด้อ กินข้าวเด้อครับ
เป็นแฟนคลับทุกคนนี่แหละแฟนคลับ แฟนคลับแอดชายแฟนคลับเรื่องนั้นแฟนคลับก็ในเราเนี่ยแหละ จะจำชื่อบ่ได้ก็ไปโหลด เบิ้งคู่มือ ดูดูทั้งวันงานบ่มีเหตุเบิ้ง
รับปะจนรับปะ
รับปะ เนี่ยไอแพดน่ะนั่งอยู่
ว่างงานว่างงาน เปลี่ยนใหม่อยู่เรื่อยเขายิงอันนั่นเรื่อยมันกวนเรื่อย สัญญาณใช่ โบจ้ะซื้อผักหวานแล้วจะไปกิน
เพื่อนเพื่อนอันนี้เนี่ยอันนี้ก็คนทำกับข้าวเก่ง
โอ้ย
เพื่อนคนนี้ก็อยู่คำชะอีทำกับข้าวเก่ง
เออ
เออ
ไหนจักผมอยู่บ่
เพื่อนคนนี้ก็อยู่ธาตุพนม
ไหนคำซีรู้จักผมไหม
เรามาจากพังโคน
ใช้คำซีนะใช้คำซี
มานัดเจอกันอยู่กกอก
อ๋อคำชะอีเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้เขามาจาก
บ้านไหน
บ้านหยังล่ะ
อเมริกานะคะ
บ้านไหน
เพื่อนคนนี้เขาก็
เจ้าแล้วบ้านหยังเจ้าถาม
เขาอยู่เพนซิลเวเนีย
มาใคร
ครูตีอยู่คำชะอีเนี่ยบ้านไหนเขาล่ะ
ใครอยู่ครับอำเภอเดี๋ยวผมอยู่เนี่ยเนาะ
เพนซิลเวเนีย เราเอ่อยายสังวานสมิธนะคะ
อีกคนน่ะบ้านไหน
สังวานสมิธ
เพื่อคำซีบ้านไหน
สังวานห้องตะปะห้องตะยาย
รู้จักผม ไปประเทศต่างประเทศ
เพราะว่าหลานเรียกยาย ก็เลยยายเรียกกัน
เมืองคำซี คำซี
ยายแล้วจะเจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วนะคะ ถึงได้ด่าคนไปหมด
อืม
ใครด่าใครบอกประมวลกับด่าโหลด
มาอยู่ลงรถ
แล้ววันนี้เอ่อที่นี่เขาก็รุ่นพี่เขาก็รุ่นรุ่นเราๆนะนี่รุ่นเดียวกันเรียนครูด้วยกัน
มาแบ่งเอาลาบไปนะ
เออนี่เกษียณหมด
กูแบ่งเอาลาบนี่
แล้วที่นี่ไอ้ น้าไหมเนี่ยเขาก็อยู่เพนซิลเวเนีย
เออคือคือเอาใส่นี่ ในทางปู่เพิ่นเลยนั่นบ่ต้องเอาลายมาลายดอก
แต่สังวานอยู่ฟลอริดาย้ายไปอยู่ฟลอริดา
อันนี้
ไปที่
จังหน่อยกับอาจารย์โอเค
แต่ก่อนอยู่เพนซิลเวเนียมายี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วเราก็มาอยู่ฟลอริดาได้ห้า
ทีนี้ก็เรียนตัวเนาะ
ก็เลยเบิ่งแต่ข่าวกกอก
มา มาแล้วอยากให้พามากกอก
นี่
มาอยู่
นัดกันกันนัดเจอกันอยู่กกอก
มาอยู่เมืองไทยสองปีสองเดือน แล้วก็มานอนดู YouTube สามีก็อยู่ข้างนอกแหละก็ดูอยู่คนเดียว ไม่มีคนมา
บ้านสองหลัง อยู่คนเดียว
เปิดดูเปิดยูทูบเปิดดูรับแล้วก็ตื่นตื่นแล้วก็รับใครอยากขึ้นมากก็ขึ้นโลด แต่เขาตัวเล็กแต่ก่อนนั้น แต่ก่อน
เล็กน่ารัก
เออเขาขยันเราว่าจะเอาไปเป็นลูกสะใภ้ พอดูไปดูมาเฮ้ยมันมีเจ้าของแล้วนี่
น่ารักตัว
เขาทำกับข้าว
ตุ๊กตา
เขาทำกับข้าว
ครับผม โอ้ขายาวแข้งขายาวเลย
ของร้าน
กุฏิเนี่ยจะเป็นคนมาสอนมา
เขาอาจ
สอนไหน
จะได้ แต่ว่า
ไปเบิร์ดมอน
ไม่ใช่มั้ย
มาแต่เล่นกันไอ้
กินข้าวไอ้มาไหม
อันนี้ มีแต่
เล่นอยู่ร้านค้านี่เหรอ
ครับราคาไอเดีย
มาไหมเข้ามานี่
นี่นะคะ ตอนตอนนี้นะคะครูตีนะคะ
มีอะไรขยันแค่เดินคนปลูกแต่ดอกไม้
ก้อยนะคะ เนื้อสด
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าวว้าว มันกินบ่เป็น
แต่มาเมืองไทยทุกปี
คุณตีสวัสดีค่ะ
เอาไหมไปกินนี่
จ้าเอาเลยเขามาต่อยกินแล้วบอ
ทางพุ่ง
ๆขาไล่ขาไล่
ชกออกแล้วชกออกแล้วชกไปเลย ไปรี่ไปรี่
ทำอะไร
ไปที่เราบอก
ให้ถึงใจเรา
เราได้กินไหม
เออเห็นอยู่เห็นที่ใจบุญ
เขาหิวอยู่เฮ้ย
เออดีแล้วล่ะ
ขอคิดเนี่ยแต่ยังหมดเลยพี่น้องเนาะ
เนี่ยพากันได้คลิปได้
เขาก็ถ่ายรูปเขาถ่ายรูป จะถ่ายรูป
ไทย
เขาก็ถ่ายเขาจะเป็นกระท่อมเขา
คนเลย
ไทยก็ไปต่อแต่ฟืนแต่ไฟ มาแม่ ทั้งมอนมาถ่ายรูปมอน
ม้วนไปถ่ายรูป
มาถ่ายรูป มาแม่ใช้ใช้ที่มัน น้อง สาวเหลี่ยมมา สาวคนจะถ่าย สาวคนสวยเขาก็อาย มาเข้ามา
เจ้าต้องพงก่อน
ว่าออกกันสวยกว่าได้
ไปไหนไปไหนเจียวแซ่บบ่โอ้เจียวเบิดเลย
รู้ละรู้ละ เล่นไปเอากระติบเขาไปลูกไปไอ้เดี๋ยวเอากระติบเขาให้แน่วันนี้เด้อ
ยักษ์เดียวบ่
จักไปน้ำกันมาเมื่อกี้นี่ ไปเล่นน้ำกันเบิดมือแล้ววันนี้ เจ้าใครทำนี่น่ะ
สามีเจ้า ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
อ้ายค่อยทำน้อยแท้ เจ้าของเขาจะทำร้ายหลายไปเลย
แม่ดูกล้องเลยได้แม่
ข้าวด้วยนะคะวันนี้ แซ่บไหมคะครู ไม่เจอคุณครูตั้งนานโอ้ยคุณครูหน้าตาแจ่มใสเบิกบานเลยทีเดียว
บ้านเลย ทำได้นาสวน
ว่าจังไดล่ะคุณนาย
มือแตกหมด
คุณนายเพิ่นเว้าละบอก วายคุณนายอุไรวันน่ะ
อยู่สวนนักเรียนบริสุทธิ์เลย ออนไลน์ ออนไลน์อยู่
ใครที่ติดต่ออุไรวันได้เมื่อกี้เพิ่นว่าจังได คนบอกว่าให้คุณอุไรวันมาอ่านหน้าจอค่ะ สองล้าน
ตาช่วยด้วย
คุณนายจะเข้าไป หัวเข้ากับเป็น
ไม่ได้ใส่แว่นอ่านได้อยู่
เปลี่ยน
เขาอยากคุยด้วยค่ะ
โอ้สังกาวจอยแล้วไม่ได้จอย
ยังโก้หนึ่งข้าวแซ่บ หนึ่งข้าวแซ่บ เดี๋ยวจะพูด
เดี๋ยวรอกระติบข้าวก่อน โอ้ยหนาวเทเนาะไปแก้เสื้อแขนยาวเอาเลยถ้าว่าเอาเสื้อมาจากตู โอ้ หนาว ฮะ หยุดไว้ได้แล้วคลิปนึงลงแล้วล่ะ ฮะ ก็ละมาอัปเดตอันนี้แล้ว ก็หยุดไว้นะเนาะได้ซอสนึงละ เดี๋ยวบางหามไปเอาข้าวอยู่
เอาข้าวหมด
เออบางหามเมื่อเอาข้าวอยู่เฮิน อีแม่มาเถินเฮ้ยเยอะจำน้ำคุตีนี่
ลวกดิ
หมดแล้วพี่น้องเอ้ยเขาติ๊บให้ก็ได้
นี่นะครับ FC
มาแล้วบางหามมาแล้ว
มามา สู้จักกับผมมา
เห็นรถ
นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ
อ่า